สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมี่ยงปลานิลเผานะคะ ทานคู่กับผักแล้วก็ขนมจีนแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันค่ะ มาลงมือทำกันค่ะ วันนี้ใช้ปลานิลตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวหนึ่งประมาณสองกิโลค่ะ ใช้ทั้งหมดสองตัวนะคะ โปะเกลือลงไปแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ ให้ทั่วๆนะคะ หนาๆนิดนึงค่ะ สำหรับในท้องปลาก็ให้ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ วิธีการล้างปลาก็ง่ายๆค่ะ ล้างด้วยแป้งมันแล้วก็มะนาวนะคะ ถูให้ทั่วตัวปลาแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเท่านั้นเองค่ะ การล้างด้วยมะนาวแล้วก็แป้งมันจะทำให้ปลาของเราไม่คาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองตัวก็จะนำไปอบไฟ สองร้อยสามสิบ องศา หนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ใครจะเผาในเตาถ่านก็ได้นะคะ ระหว่างที่รอปลาสุกก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ วันนี้จะทำเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ ปกติพี่ก็จะทำเป็นถั่วตัดค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีถั่วตัดนะคะ เราสามารถใช้เป็นถั่วคั่วบดแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลโตนดนั่นเองนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดพี่แปะไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มก็ง่ายๆเลยค่ะ พี่จะใส่ทั้งหมดรวมกันลงไปปั่นนะคะ ยกเว้นถั่วคั่วค่ะ ไว้ใส่ทีหลัง นี่นะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าทานเลยก็สามารถผสมถั่วคั่วลงไปเลยค่ะ บดหยาบๆนะคะ ถ้ายังไม่ทานก็แยกถั่วไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเตรียมผักกันเลยค่ะ สำหรับผักเอาตามชอบเลยค่ะ ของพี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ วันนี้ก็จะเป็นขนมจีนแบบแห้งนะคะ เอามาต้มเองค่ะ ปลาสุกเรียบร้อยนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาเอาหนังออกกันนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมี่ยงปลานิลเผานะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้นะคะ ลองทำกันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ